สวัสดีครับ อยู่กับช่องลมเขาใหญ่อีกแล้วครับ อยู่กับป่ากับเขาคือเขา วันนี้ตัดปาล์มครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ่าตัดปาล์มวันนี้ตัดปาล์มตัวเอง
ตายแล้วนี่ได้เหลืองมาแล้วทีนี้
ถือกล้องไงได้แค่ไรเดียวนี่ไงได้เหลือ
ได้เหลืองมาแล้วทีนี้
นับเหลือ
เดี๋ยวอย่างเดียวมันโลกไปหน่อยคิดยาก สามร่วง ถ้าเป็นเพียงเนี่ยโอ้ยสบายเลย ได้หลายด้วยนี่ ร่วงเยอะ
ว่าโลกนี้นะมันกระเด็นไม่ไกลนะ
เออ เวลาเข้าไปเก็บนะต้องแบกแบก
แหวกเอา
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ต้นนี้สามลายหมดเรียบร้อยครับ
สองลายนึงนะ
โอ้อีกลายนึงพี่หนุ่มทั้งหนุ่มอีกลายนึงเต็มต้นเลยสามลายต้น
ถ่ายมาเลยลุงลมนี่
เรียบร้อยอีกแล้วครับ
อีกลายนึงพี่หนุ่ม ไม่ได้ตัดเลยเรายืนดูก็อย่างเดียว ไม่มีใครรับให้